ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ความคืบหน้ากรณีดาบตำรวจสน.สุทธิสารใช้ปืนยิงหนุ่มไรเดอร์เสียชีวิตนะคะ หลังจากที่ระบุว่าไรเดอร์รายนี้เนี่ยพยายามใช้มีดแทงเข้าไปในรถของดาบตำรวจกับสายลับอีกคนที่มาตามหาลูกเลี้ยง ล่าสุดค่ะตำรวจเข้าไปขอขมาศพ แล้วก็เปิดใจเป็นครั้งแรกสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนกลับไป ช่วงเย็นวันที่ 24 มกราคมค่ะ ดาบตำรวจเกียรติพงษ์สุวรรณศักดิ์ผู้บังคับหมู่ฝ่ายสืบสวนสน.สุทธิสารหรือว่าดาบแป๊ะนั่งอยู่ในรถเก๋งโตโยต้าอัลติสค่ะ จากนั้นมีนายนิติวัฒน์หรือนายหมอกอายุ 25 ปี ซึ่งเป็นไรเดอร์คว้ามีดมาไล่แทงรถทำให้ดาบแป๊ะเนี่ยยิงสวนออกไป1นัด แล้วกระสุนไปถูกลำคอในหมอก เสียชีวิตทันทีที่หน้าบ้านของตัวเอง ในซอยรัชดาภิเษก3แยก 14 นะคะ เนี่ยค่ะช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะดาบแป๊ะก็ไปที่วัดกุณฑีรุทธาราม ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของในหมอกเพื่อขอขมาศพ และกราบขอขมาพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตด้วย ก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีพิธีฌาปนกิจ มีพันตำรวจเอกพรเทพเฉลิมเกียรติ ผู้กำกับการสน.สุทธิสารและเพื่อนตำรวจเดินทางมาร่วมพิธีด้วย จากนั้นดาบแป๊ะได้อัดคลิปขอโทษ บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ระบุว่าไม่มีเจตนา
เป็นวันฌาปนกิจ
ที่จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งกระทบกระเทือนไปถึงภาพลักษณ์ขององค์กรด้วย
คุณ ทิวัฒน์ บริกลาง
ก็อัดคลิปแสดงความเสียใจจากใจจริงค่ะ
ได้เข้าไปร่วมงาน วันนี้ เป็นวันฌาปนกิจศพของคุณทิติวัฒน์ บริกลาง กับผม ได้เข้าไปร่วมงาน และแสดงความเสียใจ ต่อครอบครัว และเคารพศพผู้ตาย ผม ในฐานะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ไม่มีเจตนาที่จะ ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว เกิดขึ้น ผมขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว และทำให้ ภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจได้รับ ความกระทบกระเทือน ผมขอแสดงความเสียใจจริง ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น